ก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่สนใจในการปลูกสละอินโดนะครับ สำหรับวันนี้นะครับทางสวนไออุ่นรักของเรานะครับ ก็จะพา ทุกท่านมาดู สวนสละอินโดนะครับ ตามที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับเป็น สละอินโดนะครับสายพันธุ์ สายน้ำผึ้งนะครับ ช่วงนี้นะครับเป็น เดือนกันยายนนะครับพ.ศ. 2564 นะครับ สำหรับชาวสวนที่ทำสวนสละอินโดนะครับ ช่วงเดือนกันยานี้ก็จะเป็นช่วงที่ผลสละสุกเริ่มจะหมดสวนแล้วนะครับ คงเหลือก็เหลือน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับช่วงเดือนกันยานี้ก็จะเป็น ช่วงที่ ก็จะเป็นการเตรียมต้นสละอินโดนะครับโดยการ ดายหญ้านะครับ ตัดแต่งทางใบ ตัดแต่งแขนงที่ไม่ต้องการออกนะครับแล้วก็ ใส่ปุ๋ยเพื่อบำรุง ต้นสละอินโด แล้วก็เร่งให้ออกดอกสำหรับ ผลผลิต ในฤดูกาลถัดไปนะครับ อย่างที่ท่านเห็นนะครับสำหรับต้นนี้ผลสละอินโดนะครับก็ยังเหลือนะครับแต่ว่าก็เหลือแค่ ช่อเดียวนะครับ เหลือแค่ช่อเดียวนะครับ ซึ่งเราก็ทำการตัดแต่งทางใบที่ไม่ต้องการออกนะครับก็คือใบที่แก่แล้วนะครับ รวมไปถึงการตัดแต่งแขนง ที่ขึ้นมาใหม่นะครับแต่เราไม่ต้องการนะครับเราก็ตัดออกเหมือนกันนะครับ จากนั้นเราก็จะดายหญ้าในบริเวณ รอบๆโคนต้นของต้นสละอินโดนะครับ ทั้งนี้เพื่อที่เราจะได้เตรียมสำหรับการใส่ปุ๋ยนะครับ อันนี้นะครับเป็นสภาพทั่วไปที่เราดายหญ้าพร้อมกับตัดแต่งทางใบ และแขนงสละอินโดออกแล้วนะครับ ก็จะเหลือแค่การใส่ปุ๋ยนะครับ ซึ่งช่วงนี้นะครับเดือนกันยาของทุกปีเนี่ย เราก็จะใส่ปุ๋ยเป็น สูตรเสมอนะครับก็คือ16 16 16นะครับ ใส่ปุ๋ยสูตร16นะครับ สูตรเสมอนะครับผสมกับปุ๋ยอีกสูตรหนึ่งนะครับก็คือ8 24 24นะครับ อันนี้ก็คือเป็นปุ๋ยเม็ดที่เราจะใส่นะครับ ก็มี2สูตรด้วยกันนะครับ แล้วก็ ผสมปุ๋ยเข้าด้วยกันเลยนะครับ ผสมปุ๋ยเข้าด้วยกันเลยในอัตราส่วน1ต่อ1นะครับ คือปุ๋ยสูตร16เสมอนะครับ ผสมกับปุ๋ยสูตร8 24 24นะครับ จากนั้นเราก็มาใส่บริเวณ รอบๆโคนต้นของสละอินโดได้เลยนะครับ หลังจากที่เราใส่ปุ๋ยเม็ดเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะ คลุมด้วยปุ๋ยคอกอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งทางสวนเราก็จะใส่เป็น ปุ๋ยขี้วัวนะครับ ให้กับต้นสละนะครับ โดยคลุมบริเวณรอบๆโคนต้นของสละอินโดเหมือนกันนะครับ อันนี้บางต้นนะครับ ผมก็ยังแต่งทางใบแล้วก็แต่งแขนงสละที่ไม่ต้องการนะครับ ยังแต่งออกไม่หมดนะครับ จะสังเกตเห็นว่านะครับโซนทางนี้นะครับ เราดายหญ้านะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยเม็ดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตนะครับ ปุ๋ยเม็ดเราใส่ไปแล้ว นี่นะครับ สูตรเสมอนะครับ16เสมอผสมกับ8 24 24นะครับ สำหรับ8 24 24นะครับ เราก็จะช่วยในการเร่งให้ต้นสละนั้นได้ ออกดอกนะครับ ได้มากขึ้นนะครับ ออกดอกได้เร็วขึ้นนะครับ โซนทางนี้นะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าบริเวณตรงกอ ของต้นสละอินโดนั้นค่อนข้างที่จะแน่นมากนะครับ เนื่องจากว่าเรายัง แต่งทางใบแล้วก็แต่งแขนงยังไม่เสร็จนะครับ ซึ่งเราต้องแต่งทางใบนะครับ แล้วก็แขนงที่ไม่ต้องการออกนะครับ รวมไปถึง ช่อดอก นะครับที่เสียแล้วนะครับ ก็คือช่อดอกแบบนี้นะครับ เราก็ต้องตัดออกเหมือนกันนะครับ ทั้งนี้เพื่อให้ดอกรุ่นใหม่นะครับ ที่จะขึ้นมานะครับ ได้ขึ้นมาได้เต็มที่นะครับ ขึ้นมาได้โตนะครับ แล้วก็สมบูรณ์มากที่สุดนะครับ อย่างเช่นทางใบนี้นะครับ เราก็ต้องตัดออกนะครับ เพราะว่าเป็นทางใบที่แก่แล้วนะครับ รวมไปถึงมีดอก ของสละอินโดนี้แทงช่อดอกออกมาแล้วนะครับ เราก็ต้องตัดทางใบตรงนี้ออกนะครับ เพื่อให้ช่อดอกที่แทงขึ้นมาตรงนี้ได้เจริญเติบโตได้เต็มที่นะครับ อันนี้ก็รวมไปถึง แขนง ที่ขึ้นมาใหม่นะครับ ก็คือแขนงนี้นะครับ ว่าแขนงเหล่านี้นะครับ เล็กๆเนี่ยนะครับ เราก็ต้องตัดออกเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คือภาพรวมของ การดูแลต้นสละในช่วงเดือน กันยายนนะครับของทุกปีสำหรับสวนไออุ่นรักของเรานะครับ ก็จะทำการ ตัดแต่งทางใบนะครับ ตัดแต่งแขนง รวมไปถึงการไดหญ้าบริเวณ รอบๆโคนต้นนะครับ รวมถึงการ ใส่ปุ๋ยนะครับให้กับ ต้นสละอินโดนะครับ ทั้ง ปุ๋ยเม็ดนะครับ ทั้งปุ๋ยคอกนะครับ เป็นปุ๋ยขี้วัวนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจในการปลูกสละอินโดนะครับ ท่าน สามารถสอบถามเข้ามายังสวนของเราได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางของ YouTube นะครับ ช่องของสวนไออุ่นรักนะครับ เกษตรผสมผสานนะครับ รวมไปถึง Facebook นะครับของ สวนไออุ่นรักเกษตรผสมผสานนะครับ หรือท่านใดที่ สะดวกนะครับ ก็สามารถ เพิ่ม line ID นะครับ เข้ามาได้แล้วก็สอบถามกันได้นะครับ ก็คือ line ID 0875817719 นะครับ หรือว่าโทรมาสอบถามตามเบอร์โทรที่ ขึ้นอยู่ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ทางสวนเราก็ยินดีแลกเปลี่ยนประสบการณ์แล้วก็ให้คำแนะนำนะครับ แล้วก็ฝากทุกท่านนะครับ ช่วยกดติดตามช่อง YouTube สวนไออุ่นรักของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ